กิจกรรม Plocka bär ทำแยม
Oj då! Jag ser någonting här uppe berget.
เก็บบลูเบอร์รี่ไป ทำแยม
Lingon!
ปิกนิกในป่า
Mamma, jag såg lingon!
โย่ลิงงอนสีแดง
ที่อยู่ข้างบนน่ะ
จูเลียนตัวป่วน
Dra inte ner byxorna på pappa, <laughs> mamma.
ดึงกางเกง ดึงกางเกงพ่อไม่ได้นะ
Där kan gå ner.
Kanske blir många tittare, mamma.
วิดีโอบูมเลย หลายคนก็สิเขามาเบิ่งนะ จังว่าลูกดึงกางเกงพ่อ
Bara.
Nej.
Ja.
Ingen rutschkana.
อ๋อ
Pappa,
เพิ่นมาตุลูดว่าซั่น
pappa, det är samma.
แนวอันสไลเดอร์น่ะแหมโอ้
Pappa.
Mm.
จินตนาการ
Bara.
อ๋อ
Ja, ja, ja. Mm. Jag har inga byxor kvar snart om du plockar rutschkanan där.
ตุลูดแบบนี้กางเกงก็ขาดละหนู
Hon ser duktig, pappa.
พุ่นน่ะบอกเอื้อยเฮ็ดคือเจ้าของ
Tala.
แต่ที่ยาสมินยาลาสมามาหน่อยเอ้ย
Vilken busig lilla syster du har, va, Jasmin? <laughs>
Äta i skogen. ปิกนิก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 
Här, pappa.
แซ่บบ่แซ่บบ่จ้า
แซ่บ
แซ่บ Äta skogen แซ่บพูดเนาะป้าด
เมียคน
อ๋อเมียคน
Pappa, med.
Ja, äter du mycket?
Sitta, pappa. Harry.
Jag pratar med
Viva, viva.
Ja, fick pappa inte hålla i dig.
ติดติด ติดติด
Ska du stå på pappas fötter?
ติด ติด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 มีความสุขมาปิกนิกในป่าติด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 
Nej, nej, pappa fot.
ตุ๊ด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 ติดติด
Busunge. Aj, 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 aj.
ได้ที่ยืนดีแล้วใช่ไหมจุลิน
Aj, aj, aj.
ติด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 
Mm.
ติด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 จุลินตลอด
Busig. Busar du pappa?
Åh nej!
เปลี่ยนบรรยากาศมาปิกนิกในป่า
Aj! Åh nej!
หลังจากที่ป๊าป๊าไปทำงานที่ภาคเหนือ1 สัปดาห์
Åh nej!
<laughs> พาเด็กน้อยมา เที่ยวป่า
Sno.
<laughs> โอ้ย
Åh nej! Ah, nej! Ah, nej!
<laughs> อร่อยไหมพี่ <laughs>
Oj, trummade.
ตัวเล็กๆกวนเพื่อนนะ
Trummade Jasmin.
<laughs>
<laughs> Aj. Ska du ha mer mat, Jolin? Mm. Nej, nej, nej. Nej, nej. Nej, nej, busungar. Åh nej.
สูงเท่าพ่อเลย สตูสมาพับปะวะโอ้ วะ วะ
Pappa lite större. Busungar. Mm.
ความสุขของเด็กน้อย เฮโดหนีจากกันเด้อ เอิ้นกับบ่ขึ้นรถ <laughs> หนีจากกันเด้อ เฮโด บ๊ายบาย
Oj.
ไม่
ไม่ <laughs> กลับบ้านค่ะ <laughs> ไม่ ถิ่มไว้ในป่านี่ล่ะคันบ่กลับนำ ว้าว เห็ดอะไรใหญ่จัง เพิ่นเอิ้นเห็ดหนังไก่บ่นี่ แต่เราไม่รู้ เราไม่แน่ใจ ถ้าเห็ดหนังไก่มันจะมี เหมือนขี้เงียอยู่ใต้ อันหนึ่ง ขึ้นอันหนึ่ง สวยงาม โอ้คุณน่ะ ป้าเห็ดอันนี้โดยตรงเลย เห็ดเผิงใหญ่ก็น่า แต่ว่าเฒ่าอีกแล้ว ถ่ายภาพมุมสูง สวยมาก และก็หอบมาก <laughs> พุ่นนะ รถพ่อกับลูกอยู่ตาราง แม่ขึ้นมาทั้งภูเขา อลังการงานสร้าง เอาความสวยงามบนภูเขามาฝากนะคะทุกคน วันนี้ไปเที่ยวป่าได้เห็ดไคยวาน เห็ดผึ้ง เห็ดเผิงมาแกง เก็บเอง แกงเองกินเอง แกงเห็ดแรกของปี <laughs> อันนี้คือเมนูไทยนะคะ ส่วนเมนูฝรั่งนี้นะคะ อันนี้เห็ดเหลือง กลืนคันตะแลบปะ
Ja,
หรือว่าเห็ดมันปูนะคะ บ้านเราเรียก อันนี้ก็จะทำใส่ขนมปัง เข้าป่าพาเด็กๆไปปิกนิกนะคะ ก็เลยได้เห็ดมาสองอย่าง เห็ดมันปูกับเห็ดเผิงนะคะ ที่บ้านเฮาเอิ้นก็ได้เมนูนี้กินข้าวแลง เมนูของอาหารฝรั่งนะคะป๊าป๊าทำค่ะ นี่คือเห็ดเหลือง เสร็จแล้วก็ใส่ครีมใส่เครื่องปรุงของเขาแหละ เสร็จแล้วก็ใส่แผ่นขนมปัง นี่คือหน้าตา ก็หน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็จิบกับไวน์เข้ากันดีมาก พร้อมเสิร์ฟค่ะ อันนี้คือกุ๊กนะคะ กุ๊กเมนูนี้ <laughs> ทำเองกินเอง เก็บเอง ทำเองกินเอง แซ่บหลาย แซ่บบอ
แซ่บ
แซ่บ แซ่บอีหลี จิบกับอันนี้ไวน์นะคะ แก้วใส่กาแฟมันค่อยมาจ้ะ อาหารสไตล์ฝรั่ง